ครับก็กราบสวัสดี เอฟ ซี ช่องคสปหคณะสำรวจป่าเห็ดทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนครับ ไม่ได้ไปป่าครับ อยู่บ้านครับ อยู่เลี้ยงวัวครับวันนี้ อยู่เลี้ยงวัวก็ว่าจะพาขุดจิโปมตรงเนี้ยครับ นี่ครับไอตัวมึนมาแล้วครับมูมูมานี่หน่อยเร็ว เดี๋ยวมาดูก่อนเร็ว เร็วไหนมาดูหน่อย ไหนทักทาย เอฟ ซี หน่อย เร็วเร็ว หันหน้ามาทางนี้ หันหน้ามาทางนี้ นี่ครับเจ้ามุมุครับวัวมึนครับวัวปลอมครับ หน้าตาไม่ค่อยจะเหมือนวัวครับ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับ <laughs> อีกสองตัวนั้นไม่ยอมให้จับครับผม ตัวนี้ชื่อกันจรนะฮะ ชื่อเขมรเรียกยากนิดหนึ่งกันจร <laughs> ออกเสียงรอเรือสะกดชัดเจนครับ นี่ครับมีลายหัวใจอยู่ตรงหน้าผากเลยครับ หัวใจเบี้ยวๆครับ <laughs> ตัวนี้จะเลียอย่างเดียวเลย ครับไปขุดจิโปมกันครับผม อุปกรณ์พร้อมครับ มีเสียม มีถุงมือแล้วก็มี ถ้วยกาแฟครับ แก้วกาแฟครับ เอามาใส่จิโปมครับวันนี้ วันนี้ก็ไม่ได้พาไปไหนนะครับ วันนี้พามาขุดจิโปมอยู่แถวบ้านเนี่ยครับ เพราะว่าถ้าขุดจิโปมนี่แถวบ้านผมจะเยอะมากครับ โดยเฉพาะนาผมเองเนี่ยครับ เพราะว่าทำนาอินทรีย์ครับ แล้วแมลงมันก็ไม่ตายครับ ทำมาสามปีสี่ปีแล้ว เอารูแรกก็ <laughs> รูแรกก็รูหายเลยครับ เอา ตรงนี้ก็เป็น รอย เขามาขุดเอาไส้เดือนครับ ก็เลย ดินเป็นแบบนี้ครับ เอาแล้วรูจิโปมอยู่ไหนเนี่ย เจอแล้วครับ นี่ครับภาชนะใส่จิโปมของผมครับ ผมว่าจะเอาสักเต็มแก้วนี้จะเต็มไหมเนาะวันนี้ <laughs> เย้ยโอ้ไส้เดือนครับตกใจหมดเลยครับ นี่ครับขุดจีโปมก่อนอื่นต้องหาขวยจีโปมก่อนนะครับ <laughs> ขวยจีโปมออกเสียงยากจังเลยครับ ภาษาภาษาอีสานเขาเรียกขวยครับ ภาษาเขมรเรียกกระปุรครับ จะเป็นอย่างนี้ครับ พอเจอเราก็มาขุดเลยครับผม อุ๊โอ้โดนเลยครับ ก่อนล้วงก็ดูดีๆนะครับ ว่าเป็นจิโปมหรือว่าเป็นตะขาบครับ เมื่อกี้ก็เจอตะขาบไปตัวหนึ่งครับ เพราะตะขาบมันชอบกินในแมงตัวนี้ครับ มันก็จะเข้าเข้ามาอยู่ในรูของมัน นี่ครับถึงตัวแล้วครับ ก็ดูให้มั่นใจก่อนครับว่าเป็น <laughs> จิโปมนะครับ ว่าตะขาบมันชอบเข้ามาอยู่ครับ และหัวจิโปมกับหัวตะขาบนี่ก็คล้ายๆกัน เคยมีคนโดนมาแล้วครับ อืม บางทีขวยจิโปมก็จะเห็นแค่นี้ครับ บางทีมันมีฝนตกมีอะไรไปดินที่มันโกยขึ้นมามันก็ ไปกับน้ำครับ แล้วมันก็ทำใหม่แค่นี้ครับ แต่โดยปกติแล้ว รูเขาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เป็นแบบนี้ครับ เป็นดินดินที่เขาขุดขึ้นมาไงครับ บางรูขุดไปก็เจอเลยครับ เจอรูเลยครับ แต่บางรูก็ต้องขุดหารูก่อนครับ ช่วงนี้เห็ดก็เริ่มหายากแล้วครับ ก็ไม่ค่อย เออก็ช่องแหล่งที่เขาสมบูรณ์สมบูรณ์ก็ยังมีเห็ดเก็บครับ ก่อนจะล้วงก็ดูให้แน่ใจก่อนว่าเป็นจิโปมนะครับ <laughs> ตอนนี้ถึงแล้วครับ อุ้ย ขุดโดนเลยครับ เละเลยครับดู หัวหายเลย ขุดจิโปมอยู่ก็คิดได้ว่าตัวเองใส่ใส่เอ่อใส่ดักปลาไว้ครับ ก็เลยพามาดูครับ นี่ครับ บรรยากาศทุ่งนาที่บ้านผมครับ นาเจ้าของนี่แหละครับ ใส่ใส่ใส่ดักปลาไว้ตรงนี้ไม่รู้จะได้ปลาหรือเปล่าครับมาดูครับ หน้านี้แล้วลมเริ่มมาจากทิศเหนือแล้วปลามันก็เริ่มเริ่มที่จะลงหาแหล่งน้ำครับ อุ้ยได้อยู่นะครับ แต่น่าจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ อืมพอได้แกงอยู่นะครับ ปลาดุกตัวงามๆนะครับปลาดุกนาครับ ไม่ได้เอาอะไรมาใส่แล้วครับ เดี๋ยวจะถือไปทางนี้ครับ เดี๋ยวค่อยเอาใส่มาใส่ที่เดิมคืนครับ โอ้ไม่คิดว่าจะได้นะครับเนี่ย
แรงแรงตัว
มาเอาปลาออกกันนะครับ แกะด้านหลังเนี่ยครับ แกะด้านหลังขึ้นไง
รู
มีปูตัวใหญ่นะครับปู น่าจะเป็นปูเลี้ยงครับที่เขา แล้วมันหลุดออกมาครับตัวใหญ่มากครับ ปูพวกนี้
จะอยู่กระดามจริงถึงก็ได้ ตึงกระดามนู่น
นี่ครับปลาดุกนาตัวกำลังพอดีนะครับ ประมาณสิบสองตัวมั้งครับ ได้หนึ่งแกงครับ
โอเค
<laughs> หนึ่งแกง ดูครับปูนา เหมือนกับปูเลี้ยงครับ ที่เขาเอามาเลี้ยงครับ แล้วมันหลุดมาอยู่ตามทุ่งนาครับ ตัวใหญ่มากครับ
ได้แต่
ตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับ <laughs> ตะกร้านี้ใส่ทั้งเห็ดใส่ทั้งปลาครับผม จิบโปมนะครับ นับก่อนทอดได้ สามสิบสี่ ตัวครับผม ครับก็ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ทุกไลค์ทุกเม้นท์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ คสปหคณะสำรวจป่าเห็ดครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม